สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำ5วิธีแก้อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นอาการที่พบได้บ่อยมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ บางคนโอ้โหคัดจมูกน้ำมูกไหลทุกวันเลยนะครับ ดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับวิธีดีๆครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่จะช่วยบรรเทาอาการช่วยในการแก้นะครับพวกอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะครับ อยากให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูรับรองเลยครับว่าจมูกของคุณจะโล่งมากขึ้นนะครับ อาการคัดจมูกของคุณก็จะดีขึ้นได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่า5วิธีนี้มีอะไรกันบ้างครับ วิธีที่ 1 ล้างจมูกนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลบ่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นน้ำเกลือนะครับ วิธีการล้างก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้เป็นไซลิงเนี่ยครับดูดน้ำเกลือขึ้นมา จากนั้นเนี่ยครับก็พ่นนะครับเข้าสู่จมูกในโพรงจมูกของเราครับ ก็จะช่วยชำระล้างไอ้ตัวน้ำมูกนะครับ พวกสารคัดหลั่งอะไรต่างๆ ที่มันอุดตันในจมูกของเรา ก็จะทำให้จมูกของเราโล่งมากขึ้นนะครับสำหรับวิธีการล้างจมูกนะครับ หมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วใครที่ยังล้างไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนลองคลิกไปฟังกันดูครับ ก็จะช่วยให้ล้างจมูกของคุณได้ถูกวิธีมากขึ้นครับ วิธีที่ 2 ดื่มน้ำอุ่นนะครับ แนะนำครับใครที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลอยู่นะครับ หาน้ำอุ่นมาดื่มนะครับ อย่างน้อยสักแก้วถึง 2 แก้วครับ อาการคัดจมูกของคุณก็จะดีขึ้น จมูกจะโล่งมากขึ้นครับ แล้วก็ไม่แนะนำนะครับให้ดื่มเป็นพวกน้ำเย็นนะฮะเพราะว่าน้ำเย็นเนี่ยจะไปกระตุ้นครับทำให้เกิดอาการคัดจมูกแล้วก็น้ำมูกไหลได้มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดื่มดูครับน้ำอุ่นไม่ว่าจะน้ำอะไรก็ได้นะครับ ดื่มดูเลยครับก็จะทำให้อาการคัดจมูกดีขึ้นได้ครับวิธีที่ 3 อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ การที่เราอยู่ในอากาศที่ร้อนจนเกินไปนะครับ หรือว่าอากาศเย็นจนเกินไป ก็จะทำให้น้ำมูกของเราไหล แล้วก็เกิดอาการคัดจมูกขึ้นมาได้ บางคนเนี่ยหลีกเลี่ยงอากาศเย็นอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่รู้ครับว่าอากาศร้อนๆเนี่ยก็สามารถทำให้น้ำมูกไหลคัดจมูกได้เหมือนกันครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าสมมุติตอนกลางคืนนะครับที่เรานอนในห้องแอร์อาจจะต้องปรับอุณหภูมิไม่ให้เย็นจนเกินไปนะครับ บางคนปรับเย็นมากๆแบบนี้แล้วไม่ยอมห่มผ้านะครับ อันนี้อาจจะทำให้คัดจมูกตื่นมาตอนเช้าโอ้โหน้ำมูกเต็มจมูกเลยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าสมมุติเปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็อุณหภูมิแบบไม่หนาวจนเกินไป แล้วก็ห่มผ้าให้อบอุ่นนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปก็จะช่วยให้อาการคัดจมูกของคุณดีขึ้นได้ครับวิธีที่ 4 หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยครับ เป็นหัวใจหลักเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้และมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลบ่อยๆครับ วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้นั่นเองครับ พวกสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่น ไรฝุ่นนะครับฝุ่นควันอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยให้เราหลีกเลี่ยงเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกบริเวณจราจรบริเวณที่เขามีการเผาไหม้เผาใบไม้เผาหญ้านะครับหรือว่าบริเวณที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะๆเนี่ยสามารถกระตุ้นทำให้เรามีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลได้เลยครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับสถานที่เหล่านี้หรือว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรหาหน้ากากนะครับมาใส่นะครับบริเวณที่มีพวกฝุ่นควันอะไรเยอะๆก็จะช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับโรคอาการคัดจมูกแล้วก็น้ำมูกไหลได้เป็นอย่างดีครับวิธีที่ 5 รับประทานยาแก้แพ้นะครับสำหรับหลายคนนะครับที่แม้ว่าจะทำทุกวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นการล้างจมูกนะครับหลีกเลี่ยงฝุ่นควันก็แล้วดื่มน้ำอุ่นอะไรก็แล้วแต่ทำไมอาการคัดจมูกยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์นะครับคุณหมอเขาก็จะจ่ายยานะครับตัวยาแก้แพ้มาให้เรารับประทานก็ต้องบอกว่ายาแก้แพ้เนี่ยเป็นยาที่ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับสามารถรับประทานได้เลยตัวยาแก้แพ้จะช่วยนะครับลดอาการคัดจมูกแล้วก็น้ำมูกไหลของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับแต่ผลข้างเคียงเนี่ยยาบางตัวก็ทำให้มีอาการง่วงได้นั่นเองนะครับถ้ามีอาการง่วงเนี่ยก็แนะนำว่าให้รับประทานเป็นก่อนนอนไปก็จะทำให้หลับสบายมากขึ้นนะครับและนี่คือทั้งหมด 5 วิธีนะครับที่จะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลของคุณได้ครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับวิธีที่1ครับล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับวิธีที่2นะครับให้ดื่มน้ำอุ่นวิธีที่3ให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไปวิธีที่4นะครับให้หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้และวิธีที่5ครับรับประทานยาแก้แพ้ครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับให้ครบทั้ง5ข้อรับรองเลยครับว่าอาการของคุณจะดีขึ้นนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยโดยการพิมพ์แอดหมอหมีหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย